พี่อยากจะบอกเฌอเอมว่าจริงๆหนูเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กฉลาดและพี่ชอบการเป็นนักใฝ่รู้ เป็น หนอนหนังสือของหนูนี่เป็นข้อดีแล้วพี่ว่าเรื่องนี้พี่ไม่ได้เบลมอะไรเฌอเอมมากมายมันเป็นเรื่องการที่เขาเผอิญผิดกฎ คนที่พี่เบลมคือคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วชักจูงเข้ามาในแบบนี้เนี่ยคุณบาปมาก แล้วคุณไม่ควรจะเป็นผู้จัดการในชีวิตให้ใครเลยเพราะคุณไม่มีคุณธรรม เรื่องขอตัดสิทธิ์ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เรียนคุณชยานุชสรทัศน์
ชยาธนุช
ชยาธนุชใช่ไหมคะตามที่ท่านได้เป็นผู้สมัครเข้าประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ท่านได้ทำข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe สองสิบ เอ่อ Thailand สองพันยี่สิบ กับบริษัทหรือกองประกวดตามรายละเอียดที่ท่านเองก็ทราบดีอยู่แล้วนั้น ปรากฏว่าระหว่างการประกวดท่านได้มีการนำเอานายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับท่านในระหว่างที่ท่านหรือผู้เข้าประกวดได้ร่วมกิจกรรมกับทางกองประกวดโดยที่นายสิทธิชัยเรววิโรจน์หรือเคนมิใช่พี่เลี้ยงที่ทางกองประกวดได้จัดหาให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกท่านแต่อย่างใดการกระทำของท่านจึงเป็นการผิดข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคหนึ่ง และอาจทำให้เกิดความได้เปรียบแก่ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆที่ไม่ได้เป็นผู้จัดที่ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวหรือพี่เลี้ยงส่วนตัวการกระทำของท่านจึงเป็นการฝ่าฝืนและละเมิดข้อตกลงดังกล่าว ดังนั้นทางกองประกวดจึงขอใช้สิทธิ์ในข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคสี่ ตัดสิทธิ์ของท่านในการประกวดรอบ สามสิบ คนสุดท้ายในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป วงเล็บ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงเรียนมาเพื่อทราบขอแสดงความนับถือค่ะ
เอกสารตัวนี้ถึงน้องหรือยังคะ
ประเด็นที่พี่ปุ้ยอยากจะชี้แจงกับทุกคนก็คือ ข้อที่หนึ่ง ข้อตกลงของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในข้อ ห้าจุดสองเก้า ก็ได้ระบุแล้วว่าทางกองประกวดสงวนสิทธิ์ห้ามมิให้ผู้ใดนำพี่เลี้ยงเข้ามามีส่วนร่วมใดๆกับผู้เข้าประกวดนะคะ ผู้ปกครองจะนำมาใช้อะไรก็ต้องตามกติกาที่บอกไปแล้ว มีกรณีฉุกเฉินใดๆติดต่อหัวหน้าพี่เลี้ยงคือใครนะคะ แล้วก็หากพี่เลี้ยงหรือผู้ปกครองได้กระทำการฝ่าฝืนละเมิดข้อปฏิบัติดังกล่าวก็จะส่งผลในการตัดสิทธิผู้เข้าประกวดทันที นะคะ ข้อที่สอง ในทางกองประกวดเองเนี่ยได้จัดหาพี่เลี้ยงให้แก่ผู้เข้าประกวดทุกคนแล้ว โดยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละหกคนนะคะ การที่คุณเชอเอมหรือนางสาวชยานุชสรทัศน์ได้นำเอาเคนนายเคนหรือนายสิทธิชัย เรววิโรจน์มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือพี่เลี้ยงส่วนตัวเนี่ย โดยมีส่วนร่วมในระหว่างที่กิจเชอเอมเองก็ได้ทำกิจกรรมกองประกวดด้วยนะคะ และโดยที่นายเคหรือนายสิทธิชัยไม่ใช่พี่เลี้ยงที่กองประกวดจัดหาแต่อย่างใด การกระทำนี้จึงถือเป็นการผิดข้อตกลงดังนี้ก็คือ ผิดข้อตกลงในการเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคหนึ่งที่อ่านไปแล้วทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบแก่ผู้เข้าประกวดท่านอื่นๆ ที่ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัวหรือพี่เลี้ยงส่วนตัวเข้ามานะคะ ข้อที่สามค่ะ นายสิทธิชัยหรือนายเคนเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ของบริษัท Stardom Asia จำกัด โดยบริษัท Stardom Asia จำกัด จะมีการเซ็นสัญญาหรือไม่ได้เซ็นสัญญากับนายเคนอย่างไรก็ตามเนี่ยกองประกวดไม่ได้ทราบเรื่องดังกล่าวค่ะ แต่กองประกวดก็เข้าใจอย่างเดียวว่านายเคนคนนี้เป็นทีมงานของบริษัท Stardom Asia เรื่องนี้ ถือว่าเป็นการแสดงความไม่สลุดไม่สุจริตใจของนายเคนตั้งแต่เริ่มต้น นะคะ และ ข้อที่สี่ นายเคนเคยเป็นผู้หางานหรือพี่เลี้ยงหรือผู้จัดการของเชอเอม มาก่อนที่จะเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ อยู่แล้ว ตามที่เขาบอกว่า ได้ดูแลกันมากว่า สอง ปีนะคะ แล้วก็นายเคนเองก็ได้เข้าร่วมประชุมกับทีมงานกองประกวดครั้งสำคัญสำคัญหลายครั้งทำให้นายเคนรู้ข้อมือข้อมูลในเชิงลึกของกองประกวด รู้แนวทางหรือคอนเซปต์ทุกอย่างของกองประกวดอย่างลึกซึ้งว่า แล้วก็รู้ด้วยว่ากรรมการที่จะต้องตัดสินเนี่ยจะต้องรู้ในคุณสมบัติของผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร นะคะ และระหว่างทำกิจกรรมกับกองประกวดนายเคนก็เอื้อประโยชน์จากสปอนเซอร์ให้แก่น้องเชอเอม โดยให้สปอนเซอร์ดูแลเชอเอม หรือนางสาวชยานุสรณ์เป็นพิเศษกว่าผู้เข้าประกวดอื่นๆนะคะ ระหว่างทำกิจกรรมกับกองประกวดก็ได้จัดซีนให้นักข่าวมาสัมภาษณ์เชอเอม มากกว่าผู้เข้าประกวดอื่นๆนะคะ แล้วก็มีการร่วมมือกับกลุ่มแอปแอดมินเพจบ้านเมตตาสนับสนุนเชอเอม และนางสาวชยานุชเป็นพิเศษมากกว่าผู้เข้าประกวดกลุ่มอื่นด้วย จริงๆแล้วพี่ปุ้ยอยากจะพูดตรงนี้นะคะ กลุ่มของผู้คนแอดมินของบ้านเมตตาเขาไม่ได้มีอะไรผิดกับกองประกวดเลย เขามีสิทธิ์ทำเช่นนั้น เพราะเขาไม่ใช่คนในกองประกวด ยกเว้น คุณแบงค์ ที่เข้ามาเป็นผู้ดำเนินรายการในกอง และเราได้ถาม อินฟลูเอนเซอร์ทุกท่าน น้องไปถามได้เลย ว่ามีใครส่งใครเข้าประกวดไหม มีต้องบอก เพราะถ้าไม่บอกเราเล่นงานทีหลังแน่นอนเอ่อพี่ปุ้ยขอพูดเรื่องของ ที่น้องบอกว่าน้องมีสี่นิยาม มีโบรกเกอร์ กัลยาณมิตร พี่เลี้ยง ผู้จัดการส่วนตัว นะคะ อันนี้ มันก็มีสิทธิ์ที่น้องจะพูด แต่ในความคิดของพี่ปุ้ยเนี่ย สิ่งที่พี่ปุ้ยเห็น กองเห็น และมีคนอื่นๆเห็น มีทั้งพยานบุคคล พยานภาพถ่าย มากมายหลายอย่างอะ มันไม่ใช่แค่บอกว่า ไม่ค่อยรู้จักกัน เพิ่งมารู้ เอ่อ รู้จักกันสองปีก็จริง นะคะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย เป็นเสมือนเป็น เอ่อ เมื่อวานน้องบอกอะไรพี่ปุ้ยไม่ได้ฟังตอนต้น บาโบรกเกอร์ เป็นคนหางานให้เฉยๆ นะคะ อันนี้ก็ คงไม่จริง นะคะ พี่ปุ้ยคิดเองนะคะ จะผิดจะถูกไม่รู้นี่คือวิจารณญาณของพี่ เนื่องจากว่าวันที่ไปหัวหิน มันเกิดเหตุวันนั้นแหละ ช่วงนั้น ช่วงที่ไปหัวหิน มีผู้สื่อข่าวหลายท่าน มาสวัสดีพี่ปุ้ย แล้วก็บอกว่า ทำไมอ่ะ กองอ่ะ ดันแต่น้องเนี่ย ให้สัมภาษณ์คนเดียวตลอดเลยอ่ะ พี่ปุ้ยบอกไม่จริงค่ะ กองดันทุกคน มีตัวแซบเยอะๆเลย พี่ปุ้ยพูดอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามพี่ปุ้ยว่า ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเห็นเนี่ยพี่เลี้ยงอ่ะเขาเข้าใจว่าเป็นพี่เลี้ยงกองด้วยซ้ำเพราะมันก็เห็นหน้าอยู่ในกอง ดันน้องตลอดเลยที่สัมภาษณ์สี่สัมภาษณ์สี่บอกโอ้โหไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก บวกกับทีมงานพี่ปุ้ย มาถามว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะทำไมพี่ปุ้ยสั่งประกบเหรอ แต่ทุกคนบอกไม่ใช่หรอกเพราะพี่ปุ้ยไม่เคยพี่ปุ้ยพี่ณะจะไม่สั่งจิ้มใครดันใครทั้งนั้นนะ ทุกคนเท่ากัน เริ่มเอะใจ แล้วพี่ปุ้ยก็มีพูดออกไป ตอนที่ทีมงานอยู่กันเยอะๆบอกว่าทุกคนระวังตัวให้ดีอย่าไปออกนอกหน้ากับใครเป็นพิเศษอย่า bias กับใครอย่าทำอะไรให้มันน่าเกลียดแล้วอย่าให้พี่ปุ้ยรู้นะ ว่าทำอะไรกันไม่ดีฉันเอาตาย นี่คือคำพูดของพี่พี่จำทุกคำพูดของพี่ได้ นะคะ พี่เป็นคนมีศาสนาพี่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พี่ไม่โกหกน้องเชอเอมได้ติดต่อพี่เลี้ยงประจำกลุ่มว่าอยากจะเข้ามาคุยกับพี่ปุ้ยพี่ณะ นะคะ เพราะว่าน้องรู้สึกว่าเหนื่อย มีปัญหาสุขภาพ เดี๋ยวจะต้องมาหาทางออกกับพี่ปุ้ยพี่ณะ พี่ปุ้ยมาได้เลยมาได้เลย ยังถามว่าลูกแล้วไปถามน้องซิ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งพลผ่านพี่เลี้ยงน้องไปโรงพยาบาลอะไรน้องก็บอกว่าอ้าวไปพญาไทสองโอเคพี่ปุ้ยติดประชุมนะแต่ว่า ถ้าหนูเสร็จแล้วหนูก็ให้น้องมาที่ออฟฟิศแล้วกัน นะคะ น้องก็เอ่อ ส่งไลน์มาว่าใกล้จะถึงละใกล้จะถึงละ และพอใกล้จะถึงประมาณสักเกือบเกือบจะใกล้สี่โมงน้องโทรหาพี่ปุ้ยว่า เดี๋ยวหนูจะมาพบนะคะ หนูจะมาพบพี่ปุ้ยค่ะพี่ณพี่ณอยู่ด้วยใช่ไหมอยู่ด้วยค่ะหนูมีเรื่องปรึกษาเรื่องที่น้องสุขภาพไม่ดีแล้วคนในวงการนางแบบเนี่ยเขาจะมาร์กไว้เลยว่าเรื่องสุขภาพน้อง คือพอน้องเหนื่อยมากๆร้อนมากๆหนาวมากๆน้องก็จะไม่สบายอ่ะแล้วน้องก็เล่าว่าเนี่ยสองวันสามวันที่มามันร้อนอ่ะ ทั้งร้อนทั้งฝึกหนักบางทีน้องเกร็งไปหมดเลยพี่บอกเอมไม่ได้นะลูก สุขภาพเราสำคัญที่สุด เป็นอะไรไปฉับพลันเนี่ยเรื่องพวกนี้มันไม่คุ้มเราต้องเอาสุขภาพเรา ก็แล้วหนูว่ายังไง ก็ตอนแรกนึกว่าน้องจะไม่ไหวจะไปต่อไม่ไหว น้องบอกว่าแต่หนูคิดว่า หนูจะไปต่อค่ะ หนูอยากที่จะประกวด ไปจนถึงวันสุดท้าย หนูแค่จะบอกกับพี่ปุ้ยพี่นะว่า สุขภาพหนูไม่ไหว ถูกไหมฮะ
ค่ะ
และบางครั้งอะไรนะที่เกี่ยวกับกิจกรรมอะ
คือคือน้องน้องไม่ไหวเวลาน้องไม่ไหวเนี่ยกิจกรรมบางกิจกรรมที่หนักไปเนี่ย
น้องบอกว่า เออ น้องอาจจะไม่ได้ร่วม
น้องอาจจะไม่ได้ร่วมน้องจะขอที่จะไม่ร่วมก็คือพูดตรงๆก็คือจะขอข้อยกเว้นในบางกิจกรรม
น้องบอกว่า หนูขอได้ไหมคะ ไม่ว่าสมมติหนูจะอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้หนูได้อยู่ตลอดการประกวดและขอให้หนูได้ขึ้นเดิน
บนรอบ final
บนรอบ final เพราะชุดของหนูเนี่ย
ทำมาแล้ว
ได้ทำมาแล้ว พี่ก็ยังพูดว่าแหมหนูทุกคนที่ประกวดเนี่ยมันก็ทำชุดมาแล้วทั้งนั้นน่ะ พี่ก็บอกว่าอย่าคิดอะไรเลย เอาสุขภาพตัวเองเป็นหลักเถอะ เอาอย่างนั้นดีกว่าลูกนะเอาสุขภาพเป็นหลักหนูไหวไม่ไหวยังไงเนี่ย หนูต้องตัดสินใจเพราะมันเข้ามาในรอบลึกๆแล้ว
คือ
น้องบอกว่า เดี๋ยวจะ พาผู้จัดการส่วนตัวมาด้วย ผู้จัดการคนนี้ ก็เป็นพี่เลี้ยงหนูอะดูแลหนูมากว่าสองปีแล้ว ทันทีที่เดินขึ้นมาถึงออฟฟิศชั้นสอง พี่ปุ้ยเห็นน้องเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับคุณเคน พี่ปุ้ยยังงงฮะ ก็ถามเคนก็บอก เรามีนัดกันหรือเปล่าคือตอนแรกในใจคิดว่าเอ๊ะฉันนัด ทีมนี้เขาซ้ำซ้อนอะ
มาคุยงานค่ะ
พี่ปุ้ยหันมาถามพี่นาว่านัดหรือเปล่า
เราเออ เธอนัดหรือนัดทีม
เธอนัดเคนหรือเปล่า
เธอนัดทีมเธอนัดเคนนัด พี อาร์ เปล่านึกว่านัดคือช่วงหลังเนี่ยหลุดเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ลง calendar แล้วมันก็ลืมไปเลย พี่นาบอกเปล่านะไม่มีเธอไม่ได้บอกฉันอ่ะโอเค พอเคนขึ้นมา เขาก็แนะนำว่าเป็นผู้จัดการก็พูดเหมือนเดิมค่ะผู้จัดการหนู แล้วก็ตอนมานั่งก็พูดบอกว่าเนี่ยพี่ยังแซวเลยสวัสดีจ้าผู้จัดการเคน อยู่ในนี้ทั้งหมด แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ คือช็อก
ชาไปทั้งตัว
ชาไปทั้งตัว สำหรับพี่เคนเดี๋ยวจะให้คุณอ้ำพูดพี่ปุ้ย ที พี เอ็น จ้างบริษัท Stardom มาเป็นผู้ดูแล พี อาร์ นะคะ และดูแลสปอนเซอร์เวลาเรามีสปอนเซอร์มากมายเราต้องมีคนดูแล ทุกครั้งที่มีการประชุม นะคะ ทีมตั้งแต่เราเริ่มประชุมกันจริงจังตั้งแต่เดือนกุมภา
ค่ะ
โควิดเข้าพักแป๊บ พอโควิดซาเรียกประชุมทีมใหม่เพราะพี่ปุ้ยตัดสินใจแล้วว่า เราจะจัดประกวดในช่วงสิงหา รับสมัครกันยาตุลากันยาเก็บตัวตุยาตุลาเจ็ดกับสิบ prelim final เราก็เลื่อนได้สุดแค่นี้เพราะเดี๋ยวมันจะไปชนกับช่วงเวลาของการต้องเก็บตัวไปยูนิเวิร์ส
Final
พี่ปุ้ยก็ไม่เห็นสักครั้งที่คุณเคนจะไม่เข้าประชุมน้อยมาก แต่ที่เขาบอกว่าเคยเข้าประชุมสามครั้ง เอ่อ กี่ครั้งนะคะเขาบอกกี่ครั้งอ่ะห้าอ่ะไม่เกินห้าครั้ง คือเอาเป็นว่ามันมันคงไม่ใช่อะค่ะพี่ปุ้ยขอขอทำลาย นะคะ มันคงไม่ใช่ อันนี้พี่ปุ้ยเปิดเผยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล แต่ถ้าคุณเคนกับน้องเชอเอมให้การยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลอันนี้พี่ปุ้ยยินดีเพราะมันเป็นข้อมูลที่ อยู่ในกล้องวงจรปิด ในห้องออฟฟิศทุกออฟฟิศจะต้องมีวงจรปิด นะคะมันจะชัดเจนทุกอย่าง เวลาที่เราจะขายงานให้กับสปอนเซอร์ เราจะต้องแจ้งสปอนเซอร์ทุกครั้งว่าความมันที่จะเกิดขึ้นในการจัดประกวดในปีนี้กิมมิคหรือกลยุทธ์ tactic ในปีนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญนะคะสปอนเซอร์ที่เป็น main sponsor ของพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยจะต้องบีฟเขาอย่างละเอียดเพื่อเชิญมาเป็นกรรมการในรอบสำคัญสำคัญ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ รายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในนี้
การดูแลสปอนเซอร์เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะ มีรายละเอียดทุกสิ่งอันที่จะต้องชี้แจงให้สปอนเซอร์รับทราบและไปพร้อมๆกัน แม้กระทั่ง กลยุทธ์ในการที่จะ เรียกว่ากำจัดจุดอ่อนอะ
ค่ะ
โอ้สปอนเซอร์พี่วิชอบมากบอกว่าเอ้ยโปร่งใสมันมากเลยอย่างนี้มันมันอะมันโปร่งใสอะเพราะอะไรคะสปอนเซอร์เขาก็ชอบตรงนี้เพราะว่านางงามที่เราจะได้ นั่นคือเพชรน้ำงามจริงๆบวกกับ อ่ะพี่ปุ้ยให้ top สิบเลยปีนี้ top สิบของพี่ปุ้ยนี่ก็คือ เพชรลูกยอดทั้งนั้นอะ เพชรลูกยอดจริงๆเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เขาต้องมีการที่เขาต้องรู้ค่ะเพื่อคุณดูแลสปอนเซอร์เนี่ย คุณจะต้องรู้ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะรู้แค่การขายคุณจะขายอะไรคะถ้าคุณไม่รู้คุณ present ลูกค้ายังไงคะ คุณ present สปอนเซอร์ยังไงคะอันนี้พี่ปุ้ยเถียงนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่ประชุมมันเกินห้าครั้งที่จะจัดงานใหญ่แบบนี้
มี
ประมาณกี่ครั้งคะที่เราเข้าประชุมกันอะโอ้ย
มีรูปต่างกรรมต่างวาระค่ะ
มันมันก็เกินห้าแล้วมั้งคะจริงๆมันหลายสิบเพราะว่างานใหญ่ประชุมน้อยไม่ได้หรอกค่ะ
ที่มา อยู่ในงาน
อันนั้นคือรูปที่เข้าประชุมทุกครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ที่มาร่วมกิจกรรมที่มาอยู่ในงานที่เป็นอินไซต์ของ
ค่ะ พี่ปุ้ยใช้ว่า ทุกครั้งในการเข้าร่วมประชุมและการแฝงตัวอยู่ในทีมซึ่ง พี่ปุ้ยเข้าใจสนิทเลยค่ะ และหลายครั้งที่สั่งเองกับตัว ว่าเฮ้ยหนูดูนี่หน่อยนะ พี่ปุ้ยว่า พฤติกรรมยังไงต้องต้องเช็คให้ดี คือคือความที่เป็นทีมงานไง พี่ปุ้ยก็สั่งงานไปหลายอย่าง อันนี้พูดด้วยเกียรติของตัวเอง ค่ะ พี่ปุ้ยก็รักเฌอเอมนะ เอ็นดูแก แต่เราต้องแยกให้ถูกนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยมาพูดตรงนี้ข้อเดียวเท่านั้น พี่ปุ้ยต้องรักษาสิทธิ์ให้น้องๆทั้ง ยี่สิบเก้า คน คุณต้องเห็นเวลาเขาสู้ คุณต้องเห็นเวลาน้องๆ บางคนที่นั่งขออนุญาตนั่งรถกลับต่างจังหวัด เพื่อไปรับทุนสนับสนุนจากในอำเภอและหมู่บ้าน กองทุนหมู่บ้าน สนับสนุนเขาเพื่อประกาศศักดาของผู้หญิงไทย ในบนเวทีการประกวด Miss Universe เฮ้ย พวกเราลืมพวกเขาไปได้ไงล่ะ ยี่สิบเก้า คน เขามาด้วยความถูกต้อง
วันนี้เขาก็พร้อม
มาด้วยหัวใจ เพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องพิทักษ์สิทธิ์ของพวกเขาทั้ง ยี่สิบเก้า นางค่ะ ซึ่งเธอก็ทำเต็มที่ คนเราอะ ทุกคนแม้กระทั่งตัวพี่เอง มีสิทธิ์ทำผิดได้ทั้งสิ้น แล้วพี่พูดตั้งแต่วันแรกนะ น้องก็ไม่ได้ไปแบบ ทำเป็นอาชญากรรมอะ มันก็คือแค่การทำผิดกฎ แต่การทำผิดกฎครั้งนี้เนี่ย มันเป็นการไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นๆ อีก ยี่สิบเก้า คน อ๋อ อันนี้ต้อง list อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าวันแรกๆก็ยังไม่ได้ไม่ได้ delete ออกไป แต่ว่าวันต่อมามันจะต้องมีเรื่องของ ภายในกองอ่ะ เข้าใจไหมคะ เพราะว่าพี่ปุ้ยบอกแล้ว บอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับน้อง ผ่านไปให้น้องให้เวลาน้องสักสองวันนะคะ เข้าวันที่สองก็น่า คือวันที่สองมันต้องมาคุยกันแล้วนะคะ ก็ไม่ได้รับการติดต่อมาค่ะ ก็ไม่ไม่ต้องรับรู้แล้วไงคะ
ไม่ต้องรับรู้นี่ฮะ
จะรับรู้ทำไมก็คุณยังไม่ได้เขา
ก็เขาขอลานี่ค่ะ
<chuckles> เขาขอลา
ขอลา
เขามาขอลา
เขาขอลาว่า และพี่พลบอกเขาบอกขอลาป่วย
ลาป่วย
แล้วก็คือจริงๆลาวันเดียว คือวันรุ่งขึ้น เขามาหาเราวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า
ห้า ใช่ค่ะ
กันยา วันเสาร์พี่ปุ้ยก็จะต้องไป
เขาเขียว
ช่วยช้างที่เขาเขียว ก็ยังบอกเขาว่าให้โอกาสเขา เพราะว่า อืม มันคงจะแบบมันร้อนอ่ะ คนมันป่วยก็อย่าไปบังคับเขาไป
ตอนนั้นให้โอกาสเนี่ยคือพี่ปุ้ยยังไม่คิดว่าจะตัดสิทธิ์เขาเหรอหลังจากรับรู้เรื่องราวทั้งหมด
ก็
อ้าว เรา
แล้ว
ก็
ก็แจ้งไป
คือคิดยังไม่ได้คิดจะตัดสิทธิ์ค่ะ อยากให้เขามาคุย ถ้าไม่ไหวร่างกายมันไม่ไหวหรือกระแสมันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขอลาออกไปก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ทำใจไว้แล้วว่าน้องน่าจะไม่ไหว เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ไหวสุขภาพไม่ไหว แต่ว่าการบอกสุขภาพไม่ไหวแล้วจะขอเดินรอบ final เนี่ยพี่ปุ้ยว่ามันมันมันย้อนแย้งกับกับ
คือถ้าเกิดเขาเข้ามาในกองเนาะแล้ว
กองอ่ะ อืม
บอกสุขภาพไม่ไหว วันนี้จะหยุดช่วงนี้ฉันไม่ไปอันนี้ไอ้นั่นอย่างนี้แล้วคนอื่นล่ะ
โอ้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ พี่อยากจะบอกเฌอเอมว่าจริงๆหนูเป็นเด็กเก่งเป็นเด็กฉลาด และพี่ชอบการเป็นนักใฝ่รู้ เป็นหนอนหนังสือของหนูนี่เป็นข้อดี แล้วพี่ว่าเรื่องนี้พี่ไม่ได้ blame อะไรเฌอเอมมากมายมันเป็นเรื่องการที่เขาเผอิญผิดกฎ คนที่พี่ blame คือคนที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วชักจูงเข้ามาในแบบนี้เนี่ยคุณบาปมาก แล้วคุณไม่ควรจะเป็นผู้จัดการในชีวิตให้ใครเลย เพราะคุณไม่มีคุณธรรม